มามามา
อ้าวอะไรเอ่ยยาวๆข้างในขาวๆข้างนอกเหลืองๆเขียวๆกล้วยไหม ถูกต้องค่ะ ตกใจค่ะน้องตกใจนะคะ คำถาม
สุดท้าย
สุดท้าย
สุดท้ายและท้ายสุด
สุดท้าย
สุดท้ายจริงๆ
ผอ.โรงเรียนบ้านคลองหิน หล่อหรือหล่อ ยังนะยัง ฟังดีๆผอ.ของพวกเราเนี่ย หล่อหรือ หล่อ อ้าวเอาไว้จับก้น เอาไว้จับก้นเพื่อน ไปกาจะดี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 หยิกก้นเพื่อนเลย เต้ เอามาเกาจมูก หายใจเข้าแรงๆหายใจออก ยกมือขึ้น ใครเอ่ย
น้องคนนี้ มาน้องแหละไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างหลังข้างหลังน้องน่ะหนูแหละ
ออกมา
ไม่คนนู้นคนนู้น
ตกลงคนไหนคะ
คนนี้
เคลียร์กับพี่ฝนด้วยนะคะ
มา
ผอ.ของพวกเราเนี่ยหล่อหรือ หล่อ อะไรนะไม่หล่อ หล่อ หล่อฝันหล่อ หล่ออะไรหล่อหล่อไหม หล่อมากไหม แล้วกับคุณพ่อที่บ้านใครหล่อกว่ากัน เริ่มคิดไม่ออกผอ.กับณเดชน์ใครหล่อกว่ากันผอ.อยู่ไหนคะ เด็กๆบอกว่าณเดชน์หล่อจริงเหรอ อ้าวผอ.อยู่ข้างหลังเลย
อ่า
โอเคให้รางวัลไปเลยนะคะตอบถูกต้องนะคะผอ.
โอเค
หล่อ
ประกาศนะคะน้องที่ทำลูกแก้วหายถ้ายังไม่มารับ
ใช่ไหม สมบัติของ